ผมกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์ครับ หรือว่ากุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเกือบเกือบเดือนครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่สาสกุลยิมครับกับครูหนึ่งครับ
อ๋ออยู่ที่กรุงเทพ
อยู่เนี่ยครับลำลูกกาครับ
อ๋ออยู่แค่นี้ใกล้ๆนี่เอง
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีน้องๆที่ค่ายครับ ก็หลายคนครับตัวใหญ่ๆหลายคนครับครับ
อ๋อก็ในค่ายที่ช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ก็ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยแบบเดินเตะเดินต่อยครับก็
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับปืนกลตอสุรัตน์เคยเจอกันไหม
ไฟเตอร์ครับ ครับ ก็เคยเจอกันหกครั้งนะครับ
เจอกันมาแล้วใช่ไหมเป็นไงบ้างทั้งสองครั้งครั้งแรก
ครับ ก็แพ้เขามาแล้วก็ชนะเขาชนะสี่ครั้ง
แพ้เขามา อืม
ชนะสองครับเอ้ยชนะสองครั้งหลังครับ
อ๋อทั้งหมดเจอมากี่ไฟต์นะ
หกครับ
หกไฟต์
ครับ
หกไฟต์นี่ชนะเขาสอง
ครับ
แพ้เขาสี่
ครับ
อืมไฟต์นี้ไฟต์ที่เจ็ด
ครับ
อืมเขาเป็นมวยสไตล์ไหนแบบไหนจำได้ปะ
ก็ฝีมือครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอเขาเนี่ยไฟต์ที่เจ็ด
ฝีมือ ครับ
เราแก้เกมยังไงมา
ก็มา มาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วครับ
อืมก็คือมีอาวุธเสริมขึ้นมาว่างั้นเถอะ
ครับก็มีมีมาเสริมเหมือนกันครับ
คือวันนี้ก็คือต้องเอาคืนให้ได้ว่างั้นเนาะ
ครับ
คือต้องไม่ใช่เหมือนเก่าๆแล้วตอนนี้เสริมมาเยอะแล้ว
ครับ
ไฟต์ล่าสุดนี้เราไปต่อยอะไรมา
ต่อยมวยสากลครับ
ไปต่อยสากลมาเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ชนะครับ
ชนะมาแต่ถ้ามวยไทยไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ครับ ต่อย ต่อยอยู่ไอ้ต่างจังหวัดครับ ต่อยรายการมวยมันวันศุกร์เนี่ยครับ
อืม ที่บุรีรัมย์ป่ะ
ครับ
ใช่ไหมวันนั้นเราเจอกับ
เจอกับเสาเสาเอกครับ
อืมเป็นไง
แพ้เสาเอกมาครับตอน
ไปพลาดแพ้เข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อย
สิบ
สิบแปด
แปดครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะเกินปอนด์นิดๆครับ
อืมคือเหมือนมาวิ่งกันเนาะยืดกล้ามเนื้อสบายๆร่างกายเราตอนนี้เป็นไงครับกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ก็ก็เต็มร้อยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
บาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
คือเรียกว่าเย็นนี้ล้างตาได้เลย
ครับ
ถ้าใครก็ถามว่าทีเด็ดไหมวันนี้
ก็ก็ต้องเด็ดอยู่แล้วครับ
ต้องเด็ดนะ
นะครับ
โอเคอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็ก็เป็นเป็นร้อยเหมือนกันครับนับ
เป็นร้อยเนาะ
ไม่ได้นับครับ
อืมอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
เชียงใหม่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ครับก็ผมมาเต็มเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอน
ในไฟต์ไหนก็เต็มที่แน่นอนครับ
อืม ไม่มีถอยอยู่แล้วนะ
ครับ
วันนี้ล้างตาได้ไม่ได้ต้องดูคืนนี้ช่องทู
ครับผม
for you โอเคขอบคุณมากครับครับผม
ครับผม